Asean connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องประเด็นร้อนๆนะคะ หนึ่งในประเด็นที่ร้อนที่สุดในอาเซียนก็คือเรื่องการเมืองของเมียนมานั่นเอง ที่มักจะส่งเรียกได้ว่าส่งผลสะเทือนไปทุกประเทศในภูมิภาคและนอกภูมิภาคด้วย ล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลทหารของเมียนมามีการประกาศลดโทษให้กับอดีตผู้นำก็คืออองซานซูจีนะคะ เรื่องนี้มีนัยยะอย่างไร จะมีผลกระทบกับไทยหรือไม่หรือผลกระทบกับอาเซียนอย่างไรนะคะ เราไปคุยกับอาจารย์อัจพิสารวานิชกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ฟังผู้ชม Asean connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ อาจารย์คือว่าเขาประกาศลดโทษไปรวมกันก็หลายปี แต่ก็ยังเหลือให้อองซานจะต้องรับอีกหลายปีอยู่นะคะอาจารย์
เหลืออยู่อีก 27 ปี
ค่ะ
จาก 33 ปีนะครับทั้งหมดเนี่ย 19 กระทง คุณทิวลิปถามว่าแล้วจะมีนัยยะมิติอะไรกับการเมืองของเขาหรือกับอาเซียนหรือกับประเทศไทยหรือกับประชาคมโลกแค่ไหนอย่างไรผมคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร
ค่ะ
นะครับ คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น เป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือลูกของนางองซานซูจีที่อยู่ที่อังกฤษบอกว่าไม่มีความหมายอะไรเลยในการลดโทษไป6ปี
อืม
นะครับ meaningless นะครับ absolutely nothing
กลายเป็นข่าวเฉยๆ
นะครับ ใช่ครับผมเพราะนั้นก็นางองซานถ้าดูจำนวนเวลานางองซานก็ตอนนี้78บวกอีก27ที่ลดลงมาแล้วก็105ปีก็จะอยู่ในคุกจะถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นเวลาที่นานมากจริงๆกับคนที่อายุ100กว่าแต่อยู่ในคุกเหตุผลทำไมเขาทิ้ง ออกลดโทษให้ ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่า2เรื่องก็คือ1พยายามจะลด pressure ภายในประเทศ และก็ลดแรงกดดันจากประชาคมโลกที่กำลังกดดัน โดยเฉพาะยิ่งชาติตะวันตกอาเซียนด้วยนะครับที่กดดันเมียนมาอยู่2ครับ พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ นะให้ไปดูเรื่องนี้ว่าเขามีความตั้งใจที่จะลดโทษและก็ปล่อยนักโทษการเมืองออกมา
อืม
นะครับจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะนางองซานซูจีนะครับที่ได้ลดโทษ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนที่เป็นนักโทษการเมืองเพราะอะไรครับข้อที่2ก็คือว่าเบี่ยงเบนความสนใจเรื่องอะไรเรื่องของการเลือกตั้ง
อืม
ทีนี้ฟันธง ไม่มีการเลือกตั้งในเมียนมา
อ๋อใช่อาจารย์เพราะตอนแรกเขาบอกไว้ว่าปีนี้เขาจะมี
ตอนแรกก็จะเป็นสิงหา
คือตอนนี้คือไม่พูดถึงเลย
นะ ใช่แล้วก็เปรยๆมาหน่อยๆว่าจะเป็นปลายปีผมคิดว่าไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมก็เช็คพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เมียนมาว่า
อืม
general election ในเมียนมาจะเกิดไหมในปีนี้เขาบอกไม่มีทางนะครับแล้วผมก็เรามี เราก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆว่านั่นมีทางมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อความวุ่นวาย
อืม
ระดับการต่อสู้เมื่อก่อนอยู่ในย่างกุ้งอยู่ในเมืองใหญ่ๆตอนนี้ออกไประดับต่างจังหวัดนะคนที่จับอาวุธเป็นกองโจรมาสู้กับรัฐบาลทหารรัฐบาลทหารก็ใช้เครื่องบินรบยิงกราดชาวบ้านเนี่ยนะครับมันจะจัดการเลือกตั้งได้ยังไงนะครับไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่จะการเลือกตั้งนะครับอาเซียนน้ำหนักนะยังตกอยู่กับอาเซียนเหมือนเดิมว่าอาเซียนแม้ประเทศที่เป็นประธานอาเซียนในปีนี้ก็คืออินโดนีเซีย
อืม ค่ะ
ไม่สามารถจะเข้าไปแก้ไข สถานการณ์ในเมียนมาได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าอินโดนีเซียกับเมียนมานี่ถือว่าสนิทมากนะครับ
สนิทมากเลยเหรอคะอาจารย์
สนิทมากตั้งแต่สมัยทหารในอดีต
อื
ท่านพลเอก SBY โซซิโอบัง
ม ค่ะค่ะค่ะ
โยโนเมียนมานี่อยากจะตามรอยของอินโดนีเซียนะ
อืม
การเปลี่ยนผ่านของระบบการปกครองนะจากทหารไปเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
อินโดนีเซียทำสำเร็จเมียนมาอยากจะเดินรอยตามนะฮะอินโดนีเซียแต่วันนี้
แต่ปล่อยมือไม่ได้ อำนาจมันหวานหอมเกิน
ไม่ได้ ใช่ครับ
<laughs> ปล่อยมือไม่ได้
มันยังเหมือนเดิม
ค่ะ
มันยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาในอดีตนี่เขามีความสนิทชิดเชื้อเขาติดต่อปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาสนิทกันมากก็ยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาเข้าไปแก้ปัญหา ในเมียนมาได้นั่นประธาน
อืม
อาเซียน
ค่ะ
5 ข้อนะ Five Point Consensus เป็นหมัน
อืม
เป็นหมัน
มันเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยไหมอาจารย์มันเหมือนเป็นจุดที่ทำให้ชาวโลกคอยโจมตีอาเซียนด้วยซ้ำไอ้
เรา
Five Point Consensus เนี่ย
ถูกต้องถูกต้องมันหลายมัน2-3 ปี2 ปีแล้วมันสถานการณ์เมียนมามันอะไรนะวันที่1 กุมภาพันธ์ 2021ก็เกือบ3 ปีแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย Five Point Consensus นะครับแล้วคำถามสำคัญว่าทำไมเมียนมายังอยู่ได้
อืม
ก็เพราะว่าเมียนมาอยู่ได้2เรื่องทั้งอาวุธและก็เศรษฐกิจ
จะถามอาจารย์นี่แหละจะคือใน
อาวุธ
common sense เนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะพึ่งแค่เศรษฐกิจในประเทศอย่างเดียวไม่ได้เขาต้องพึ่งการติดต่อค้าขายหรือการลงทุนจากนอกประเทศใช่ไหมคะอย่างเมียนมาสถานการณ์ตอนนี้แน่นอนว่ายุโรปเขา
ถูกต้อง
sanction น่ะ
ยุโรปอเมริกา sanction ญี่ปุ่น sanction
ซึ่งประเทศพวกนี้เขาเป็นนักลงทุนใหญ่ของประเทศไทยนะอาจารย์
ใช่ของเมียนมาด้วย
และอย่างของเมียนมาเนี่ยของเมียนมานี่ยังไงอะคะเศรษฐกิจเขาพึ่งพาอะไรหรือว่าตอนนี้ต้องเกาะจีนหรือว่าจีนก็คงยังเอาอยู่นะอาจารย์ใช่ไหม
เขามี partner สำคัญทั้งอาวุธและก็เศรษฐกิจก็คือจีนและก็รัสเซีย
ค่ะ
เพราะนั้นอาวุธก็มาจากรัสเซียจีนเศรษฐกิจก็ไปจีนก็ไม่ต้องสนใจแล้ว คุณจิริถามว่าแล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบยังไงไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับก็ยังเหมือนเดิม
อืม
เราอาจจะดีก็คือว่าในแง่เศรษฐกิจก็คือขายของได้มากขึ้นครับเพราะว่าเขาไม่สามารถผลิตได้เขาก็ต้องการของเรามากขึ้นื
อ ม
คำถามสำคัญคือแล้วเขาตังที่ไหนซื้อครับ
นั่นสิ
นะฮะ มันจะเหมือนลาวไหมที่international reserve นะฮะดอลลาร์มันลดลงเรื่อยๆไม่เหมือนลาวครับเพราะว่าใครที่เอาไปลงทุนเอาเงินไปลงทุนในเมียนมาขนาดนี้สมมุติคุณทิวลิปถือไป100 เหรียญนะฮะ ต้องแลกเป็นเงินจัด
อาเขาบังคับ
70 เอา 70ใช่เขาบังคับเพื่อจะเอาดอลลาร์เก็บไว้
ใช่ไหมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นร่วมสถานการณ์แบบนี้ก็เขายังอยู่ได้เขายังมีเงินดอลลาร์เพื่อไปซื้อของสิ่งจำเป็นน้ำมันสิ่งวัตถุดิบต่างๆที่จะเข้ามาในประเทศมีเงินซื้อของอยู่
อืม
นะครับการส่งออกก็ส่งออกไปจีนส่งออกไปรัสเซียนะครับอาวุธก็ยังไม่ได้ขาดมือเพราะฉะนั้นเขาก็ดำรงอยู่ได้นะครับเราเคยพูดบนเวทีรู้สึกทางไทยพีบีเอสจัดนะครับก็บอกว่าผมคิดว่าบางทีเราบอกว่าอยากจะให้เมียนมาออกจากอาเซียนผมคิดว่าเมียนมาไม่ได้สนใจนะ
เออ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะออกก็
เขาก็ไม่เดือดร้อนอะอยู่หรือไปสำหรับเขาตอนนี้เหมือนจะไม่ได้สร้างคุณค่าหรือความแตกต่างไหมอาจารย์การเป็นหรือการไม่เป็นสมาชิกณบัดนี้อะณตอนนี้
ต้องการอยู่ในอาเซียนของเมียนมาเนี่ยทำให้เขาจุกจิกหัวใจด้วยซ้ำไป
อา
ออก ไม่ต้องใครมาเที่ยวมาติดต่อประชาสัมพันธ์เขามีความอิสระเสรีมากขึ้นถ้าออกจากอาเซียน
อืม อืม
ก็เป็นไปได้นะที่เมียนมาอยากจะออกจากอาเซียน นะครับแล้วพอเขาสถานการณ์ดีขึ้นอาเซียนอาจจะต้องไปเชื้อเชิญเขาเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ
มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์เอาจริง
ผมคิดว่า ยากคงดำรงไปอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนานนานสักพักใหญ่
ๆอืม ค่ะ อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า คนที่เสียชีวิตประมาณสัก 2-3 พันคน คนติดคุกคนเจ็บอีกเป็นหมื่นคนติดคุกอีกเป็นหมื่น ถามว่าญาติเหล่านั้นเนี่ยเขาจะ รับได้ใช่ไหมว่าโอเคทุกอย่างมาเคลียร์กันใหม่ set zero กันใหม่ผมว่ายากนะ
ใช่ค่ะน่าจะยาก
มันไปอีก step หนึ่งที่เกิดความขุ่นมัวเกิดความบาดหมางนะ
ลูกๆของคนที่ติดคุกลูกๆของคนที่เสียชีวิตบาดเจ็บมันก็จะแบบเป็นตกทอดอะมันจะยังไปอีกเป็นรุ่นๆไปเนาะอาจารย์
ใช่
แต่ว่าอย่างของเราก็จะมีสถานการณ์ชายแดนที่เราได้รับผลกระทบนะคะอาจารย์
ครับเชิญครับ
ชายแดนเราที่มัน
บ้าง
ค่ะ
มีบ้างประปรายนะครับแต่ความสัมพันธ์ชายแดนระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาก็ยังดีอยู่การทำมาค้าขายก็ยังมีอยู่ไอ้นั่นเป็นการกราดยิง กองโจร นักรบนะที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเพื่อจะสู้กับรัฐบาลทหารในเมียนมาเป็นช่วงๆนะมีบ้างมาเป็นระยะระยะซึ่งไอ้นั้นก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอันหนึ่งนะที่ UN ออกมาประณาม condemn เรื่องของการใช้เครื่องบินรบทางทหารแล้วก็ยิงกราด ชาวบ้านยิงกราดบ้านเรือนในตามชนบทของใน ชายแดนของเมียนมาซึ่งค่อนข้างโหดมากสิ่งเหล่านี้คุณจุลิมถามว่าจะจบยังไงผมว่ามันยากมากจริงๆที่จะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์จากสถานการณ์ในเมียนมาเพราะฉะนั้นเราคุยกันเรื่องนางอองซานซูจีลดโทษ6 ปีผมคิดว่าสถานการณ์การเมืองในเมียนมา ยัง เลวร้ายต่อไปใช้คำว่าเลวร้ายต่อไป
และ
และในฐานะเพื่อนสมาชิกอาเซียนก็ยังเป็นห่วงสถานการณ์แล้วก็เห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
คนในเมียนมาครับผม
อย่างประเทศไทยอะค่ะอาจารย์ก็จะเป็นที่ตั้งขององค์กรนานาชาติแล้วก็หลายๆสถานทูตเนี่ยทำงานช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเมียนมาเนี่ยเบสในประเทศไทยเพราะว่ามันอยู่ติดกันอะเนาะอาจารย์มองว่าบทบาทของไทยนี่ควรจะเป็นยังไงหรือเราก็จะอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆแล้วทำอะไรหลังไมค์ไปอย่างนี้หรือว่าอาจารย์มองว่าเราควรจะยังไงดีคะ
ครับ บทบาทในประเทศไทยควรจะ proactive ในกรณีเมียนมามากขึ้นกว่านี้ เราวางตัวกลางๆบางครั้งเราบอกว่าก็อย่าไปสู้รบอย่าไปยิงชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่จริงๆเนี่ยเรายังขายของให้เขาอยู่ มันเหมือนจะบอกว่าคุณยิ่งรบกันเรายิ่งขายของได้อะไรประมาณนั้นนะซึ่งไม่ดี
ปิดตาข้างหนึ่ง
ใช่ครับผม
อืม
ไม่ proactive เหมือนกับอินโดนีเซียฟันธงไม่เห็นด้วยมาเลเซียฟันธงไม่เห็นด้วยกับสถานการณ์แบบนี้
อืม
สิงคโปร์บอกไม่เห็นด้วยกับสถานการณ์แบบนี้ประเทศไทยกับ CLMV เนี่ยเฉยๆกับสถานการณ์ในเมียนมาซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ในฐานะเพื่อนสมาชิกชาติสมาชิกในอาเซียนไม่ถูกต้อง 19 ชาติจะต้องมองว่าสถานการณ์แบบนี้ในเมียนมาที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันควรจะมีการ บอยคอตจากไม่ใช่เฉพาะยุโรปอเมริกาที่คุณจิริพูดถึงเนี่ยอาเซียนควรจะบอยคอตว่าไม่ควรจะส่งสินค้าเข้าไปขายในเมียนมา
แต่ถ้าบอยคอตหนักกว่านี้คนในประเทศเขาก็จะยิ่งเดือดร้อนหนักกว่านี้ไหมอาจารย์
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็จำเป็นจากแต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับขั้นเข้าไปบอยคอต ให้ห้องผมเรียกเป็น5 5 point consensus เนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่ดี
ที่มันเป็นหมันอยู่เนี่ยนะอาจารย์
บอยคอต ใช่ไปบอยคอตเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนที่คุณจิริพูดนะมันอาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนเขาเหมือนกันแต่ว่าถามว่าบอยคอตกับไม่บอยคอตเศรษฐกิจการกินดีอยู่ดีในคนในเมียนมาขนาดนี้มันต่างกันหรือเปล่า
เออ
มันยากจนสุดๆแล้วเหมือนกันนะ
ก็จริงก็จริงก็จริง
แต่ว่าการบอยคอตแบบนี้เนี่ยแหละครับมันกระทบไปถึงรัฐบาล ทหารในเมียนมาโดยตรง
คืออาจารย์มองว่าควรจะทำอย่างไรให้รัฐบาลคนที่อยู่ในรัฐบาลทหารเนี่ยรู้สึกได้ถึงผลกระทบและกดดันเขาถูกไหมคะ
ผมคิดว่าอันหนึ่งก็คือความเป็น unity ของอาเซียน ต้องบอกอาเซียนไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะ ถูกไหมเพราะนั้นอาจจะเป็นช่องอากาศหายใจของเมียนมาว่าก็ยังมีประเทศสมาชิกอาเซียนที่เรายังคุยกันได้อยู่
อืม
เรายังปฏิสัมพันธ์กันได้อยู่ทางด้านการทูตหรือทางด้านใดก็แล้วแต่นะมันไม่เป็นหนึ่งเดียวเพราะนั้น9ชาติจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
สรุปอาจารย์ฟันธงไหมคะว่าเลือกตั้งไม่มีแน่ๆปีนี้ในเมียนมา
ฟันธง
ฟันธง
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับ
แต่เอาจริงนะอาจารย์ถ้ามันมีแล้วมันมีแล้วมันจะยังไงอะมันก็คงจะไม่มีตัวเลือกไหม
มันจัด เอาสมมุติว่ามีนะสมมุติว่าโอเคใจช่วยมีมันก็เป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีใครยอมรับ
อ่า
การเลือกตั้งเป็นพิธีกรรมเฉยๆก็ไม่มีใครยอมรับหรอกเพราะว่ารัฐธรรมนูญเอง กฎหมายการเลือกตั้งก็ร่างโดยทหารก็ไม่มีใครยอมรับ
อืม
นานาชาติก็ไม่ยอมรับเพราะคนที่จะเข้ามาก็จะเป็นพรรคทหารที่เข้ามาเยอะ แน่นอนซึ่งประชาชนเองในภายในประเทศก็ไม่ยอมรับ
อืม
international community ก็ไม่ยอมรับสหรัฐไม่ยอมไม่มีใครยอมรับกับมันเป็นพิธีกรรมเฉยๆเพราะนั้นผมคิดว่าก็ไม่น่าจะมีความหมายอะไร
อืมเอาละค่ะขอบค่ะ
แต่สำหรับเขาก็อาจจะมีความหมายก็ได้นะสำหรับเขาก็อาจจะมีความหมาย
สำหรับเขาใช่ไหม
ได้แต่ว่าผมว่าคน
แต่จากมุมมองเรา
ครับผม
แต่จากมุมมองเราไม่น่าจะสร้างความแตกต่าง
ไม่น่าจะสร้างความแตกต่างแล้วก็มันเป็นพิธีกรรมของการเลือกตั้งเฉยๆเท่านั้นเองเพื่อจะบอกว่า
อืม
นี่มันมี มาจากการเลือกตั้งเฉยๆครับผม
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะบทวิเคราะห์ของอาจารย์อาจพิสารวานิชกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาอาจารย์ฟันธงแล้วว่าเลือกตั้งไม่มีแน่นอนปีนี้แต่เอาจริงถ้าจะมีก็อาจจะไม่สร้างความแตกต่างอะไรนะคะคุณผู้ชม และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้และนี่เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะคะขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมและสนับสนุนตลอดมาค่ะสวัสดีค่ะ